ผ่อน สามพัน กับเจ้า Civic เอฟ ดี สองจุดศูนย์ อี แอล มาพร้อมกับระบบแก๊ส แอล พี จี แบบหัวฉีด ประหยัดแบบสุดๆ และสุดประหยัดจนไม่รู้ประหยัดสุดหรือสุดประหยัดกันแน่นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด เลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวมือเปิดเป็นโครเมียม และคิ้วโครเมียมมาให้รอบคันระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ หรือที่เรียกว่าตูดเป็ดนะครับเลเวล สองจุดศูนย์ นะครับ วีเทค ให้เรียบร้อยเลย สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลยนะครับ มาดูที่ภายในกัน โอ้โห ภายในนี่อย่างว้าวเลยนะครับ เลขไมล์หน้าไปที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มี paddle shift ให้ด้วย โลโก้ H แดงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิทยุบิวินเดิมจากโรงงาน แอร์ดิจิตอลระบบเกียร์ออโต้ มี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นเบาะหนังดำคาดแดงด้วยนะครับ ดูห้องเครื่องดีกว่า ภายในห้องเครื่องนี่อย่างเนียนเลยนะครับ เบ้าโช้คซ้ายขวาแก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ มาพร้อมกับปั๊มเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ แล้วก็แบต Panasonic ตัวท็อปด้วยนะ ใครมองหารถแบบประหยัดประหยัดนะ แนะนำคันนี้เลยตกกิโลละ หนึ่ง บาทนะครับ จัดให้ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่ ปีอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ด้วย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล รับประกันช่วงล่างอีก หก เดือนนะครับ ยังไม่พอนะครับ ซื้อเงินสดไม่เก็บแวตจบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เหลือเงินกลับบ้านไปด้วย ห้าหมื่น นะครับ ประมาณนี้